สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวพิมลนาถแน่นหนานะคะ รหัส ห้าเก้าศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งสี่เจ็ด ค่ะ ค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เลือกนะคะ ก็จะเป็นเกาะล้านค่ะ ค่ะ เกาะล้านนะคะ อยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองพัทยานะคะ จังหวัดชลบุรี ชายหาดเมืองพัทยา จากชายหาดเมืองพัทยาจะมองเห็นเกาะได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าอยู่ห่างจากชายฝั่งเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลนะคะ แล้วก็เดินทางโดยเรือสปีดโบ๊ทนะคะ สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าเรือโดยสารเนี่ย สี่สิบ นาทีนะคะ แต่เดิมเนี่ยหมู่เกาะล้านนะคะ จะเป็นที่รู้จักในนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ในนามว่าหมู่เกาะปะการังนะคะ เพราะว่าอุดมไปด้วยปะการังนานาชนิดนะคะ แล้วก็ เป็นแหล่งปะการังที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ ของกรุงเทพแล้วก็เอ้ยของประเทศ แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะของเกาะล้านนะคะ ทางด้านกายภาพนะคะ ทางด้านกายภาพของเกาะล้านเนี่ย หมู่เกาะเนี่ยจะเป็น อ่า ป่านะคะ ในป่าเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ เป็นป่าเบญจพรรณนะคะ มีลักษณะอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีสมุนไพรหายากหลายชนิดนะคะ ทางด้านสัตว์ป่าเนี่ยก็จะมีกระรอกเผือกนะคะ ที่เป็นสัตว์ป่าหายาก อาศัยอยู่บนเกาะเนี่ยจำนวนมากนะคะ ทางด้านสังคมนะคะ ทางประชาชนนะคะ บนเกาะล้านเนี่ย ในวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย ระบุไว้ว่ามีจำนวนประชากรทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยหนึ่ง คนนะคะ ซึ่ง เป็นจำนวนประชากรที่ไม่หนาแน่นนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย บนเกาะล้านนะคะ มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ทำให้เกิดสถานประกอบการมากขึ้นนะคะ ทำให้ จะต้องมีพนักงานคอยให้บริการหรือว่า ประชาชนนะคะที่ประกอบอาชีพอยู่บนเกาะล้านเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ ปัจจุบันก็มีจำนวนหนาแน่นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าย้ายมาอยู่บนเกาะโดยที่ไม่ได้ระบุในทะเบียนราษฎร์ไว้นะคะ ค่ะทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เกาะล้านนะคะ มีโครงสร้างพื้นฐาน นะคะ พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ โดยสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึกนะคะ หรือว่าจะเป็นการ เช่าเรือชมปะการังนะคะ ไว้คอยให้บริการนัก นักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ ส่วนมากนะคะ บ้านพักก็จะเป็นบ้านพักเล็กๆนะคะ ไม่ไม่ใหญ่มากระระดับโรงแรมห้าดาวนะคะ ก็จะไม่มีนะคะ ค่ะ ธุรกิจในอุตสาหกรรมการบริการนะคะ ประเภทใดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวเกาะล้านนะคะ ก็ทางด้านการขนส่งเนี่ย ทางบกก็จะเป็นการเดินทางโดยรถตู้ประจำรถตู้ประจำทาง รถยนต์ส่วนตัวไปยังท่าเรือนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นบนเกาะเนี่ยก็จะเป็นการเช่ามอเตอร์ไซค์บนเกาะ แล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ ทางน้ำก็จะเป็นเรือโดยสารนะคะ ที่จะนั่งไปยังเกาะนะคะ แล้วก็เรือสปีดโบ๊ทค่ะ บริการด้านที่พักนะคะ ก็จะมีทั้งรีสอร์ทโรงแรมนะคะ มีราคาถูกแล้วก็แพง ส่วนใหญ่ที่พักบนเกาะล้านเนี่ยจะเป็นแบบประหยัดนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมแบบสถานตากอากาศ ลักษณะจะเป็นแบบระบบอิสระนะคะ คือโรงแรมที่ไม่ได้เข้าร่วมกับองค์กรธุรกิจใดๆนะคะ จะเป็นบังกะโลเป็นบ้านพักขนาดเล็กนะคะ เป็นต้นค่ะ การบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ปัจจุบันเกาะล้านนะคะมีที่นิยมในนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเป็นอย่างมากนะคะทำให้เกิดร้านอาหารนะคะไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวมากมากมายนะคะ แล้วก็มีทั้งอาหารจานด่วน อาหารสำเร็จรูปนะคะ ร้านอาหารต่างๆ ซีฟู้ดนะคะ แล้วก็สถานประกอบการนี้นะคะ จะจัดอยู่ในหมวดหมู่เชิงสังคมนะคะ มีลักมีทั้งแบบพนักงานที่คอยให้บริการลูกค้านะคะ แล้วก็แบบบริการตนเองนะคะ ก็จะเป็นพวกร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟนะคะค่ะสำหรับสายการบินที่เลือกนะคะ ก็จะเป็นสายการบินนกแอร์นะคะค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ ชื่อเต็มๆคือบริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชนนะคะ ปีที่ก่อตั้งก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ ตำแหน่งทางการตลาดนะคะ เป็นสายการบิน low cost นะคะ เป็นสายการบินราคาประหยัด ฐานปฏิบัติการหลักอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองค่ะ แล้วก็ฐานปฏิบัติการย่อยอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่นะคะ เส้นทางครอบคลุมมี ยี่สิบสี่ เส้นทางในประเทศนะคะ แล้วก็ สาม เส้นทางระหว่างประเทศ โดยเป็นสายการบินราคาประหยัดนะคะ ที่ <coughs> มีเส้นทางการบินครอบคลุมในในประเทศนะคะ มากที่สุด ธุรกิจอุตสาหกรรมการบินในอุตสาหกรรมการบริการนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสายการบินนะคะ สายการบินนกแอร์จะเป็นสายการบินในประเทศนะคะซะส่วนใหญ่ก็จะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศได้มากขึ้น ถ้าเศรษฐกิจในประเทศนะคะดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้โรงแรมบังกะโลภัตตาคารร้านขายของที่ระลึกเนี่ยบริการขนส่งต่างๆนะคะ ก็จะทำให้มีการใช้บริการมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เกิดการจ้างงานมากขึ้นนั่นเองค่ะ การบริการของสายการบินนกแอร์นะคะ ผู้โดยสารที่จะมาใช้งานเนี่ยจะ ไม่ต้องอ่ากังวลนะคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายจุกจิกเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่า กระเป๋ากระเป๋านะคะ กระเป๋าเดินทางเนี่ยโหลดฟรีนะคะ ในต่างประเทศเนี่ยสามสิบกิโล ในประเทศเนี่ยสิบห้ากิโลนะคะ โดยไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็อีกเจ็ดกิโลกรัมเนี่ย จะเอ่อเป็นกระเป๋าที่นำขึ้นขึ้นไปบนเครื่องนะคะเจ็ดกิโล แล้วก็ระหว่างที่ ใช้บริการบนเครื่องบินนะคะ ก็จะมีของว่างเครื่องดื่มนะคะ ฟรีบนเครื่องนะคะ แล้วก็สามารถโหลดจักรยานได้ฟรีหนึ่งคันนะคะ โดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ เลือกที่นั่งได้ตามต้องการนะคะ ต้องเลือกล่วงหน้านะคะ แล้วก็ มีอินเทอร์เน็ตฟรีนะคะ บนเที่ยวบินนะคะ แห่งแรกในเอเชียด้วยนะคะ เฉพาะบนเครื่องที่ติดตั้งแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ย ต้องการ นำสัตว์ขึ้นเครื่องไปด้วยนะคะ แต่จะต้องเป็นนกแอร์คาร์โก้นะคะ สัตว์จะต้องมีอายุไม่เกินเอ่ออายุเกินสี่เดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะมีแมวสุนัขกระต่ายนะคะ ต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้ามาแล้วด้วยนะคะ ค่ะ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะ ที่เกาะล้านเนี่ย จะตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ แต่ว่า ภายในครึ่งหนึ่งของจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็จะเป็นเกาะนะคะซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเกาะล้านเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพเรือค่ะ ค่ะ แล้วก็สายการบินนกแอร์นะคะ จะเป็นหน่วยงานเอกชนนะคะ จะเป็นสายการบินราคาประหยัดนะคะ ซึ่งมีหุ้นกับบริษัทการบินไทยนะคะ จะถือหุ้นใหญ่เลย แล้วก็จะมีหุ้นเล็กๆนะคะ มากมายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จดจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ค่ะ แนวโน้มนะคะ การท่องเที่ยวนะคะ ในการบริการและการท่องเที่ยวในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ย ทั่วโลกนะคะ ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ หรือว่า โควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้ประเทศไทยนะคะ มีสถานการณ์ของโรคนี้ได้ดีขึ้น เพราะว่าไม่มีคนไทยนะคะที่ ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเลยนะคะ ก็ จำนวนลดลงอย่างต่อเนื่องและก็ติดต่อกันนะคะ หลายๆจังหวัดก็ไม่ไม่ไม่พบผู้ติดเชื้อแล้วนะคะ เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ต่อทุกภาคส่วนนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ทั้ง ผู้ทำธุรกิจนะคะ ทำให้ กิจกรรมการดำเนินชีวิตเนี่ยหลายๆสถานประกอบการก็สามารถเปิดได้แล้วนะคะ ก็ทำให้การท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าเนื่องจากว่าโรคนี้ทำให้การเดินทางทางอากาศไม่ได้ แล้วก็จะขาด นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ แต่ว่า พอสถานที่ต่างๆเนี่ยเปิดกลับมาเป็นปกตินะคะ การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยก็คงจะเป็นนิยมของคนในประเทศนะคะ มากขึ้นนะคะ กลุ่มเป้าหมายหลักก็คือคนไทยด้วยกันเองนะคะ ก็ ถ้า สถานการณ์ดีมากขึ้นกว่านี้นะคะ ก็อาจจะเปิดสถานที่ ท่องเที่ยวนะคะ หลายๆที่นะคะ เปิดได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ แต่อาจจะจะต้องมีการตรวจนะคะ วัดอุณหภูมิ เจลล้างมือก่อนที่จะเข้าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ แล้วก็ เว้นระยะห่างพอสมควรนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็แนวโน้มของสายการบินนะคะ ในปัจจุบันนะคะ สายการบินในปัจจุบันปัจจุบันนะคะ ทั่วโลกก็คือ เอ่อกำลังแย่อยู่นะคะ บางบางแห่งเนี่ยเจอวิกฤตหนักถึงขั้นเสี่ยงที่จะล้มละลายเลยนะคะ เพราะว่าการแพร่เชื้อเนี่ยทำการเอ่อทำให้การเดินทางทั่วโลกเนี่ยหยุดชะงักลงนะคะ ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ถึงแม้ว่าเราจะผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไปได้เนี่ย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเนี่ยก็จะเป็นแบบ new normal นะคะ ใช้ชีวิตแบบใหม่คือลดสัมผัส ระหว่างบุคคลนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นอาอาหารก็อาจจะเป็นสั่งของออนไลน์ หรือว่าของใช้ก็อาจจะสั่งสั่งทางออนไลน์มากกว่าที่จะไปเดินห้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามมาตรการล็อกดาวน์นะคะ ของรัฐบาลชาติต่างๆเนี่ยทำให้ต้องงดการเดินทางนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะทำให้ สายการบินเนี่ยต้องดิ้นรนนะคะ ครั้งใหญ่เลย เพื่อที่จะทำให้กลับมาบินอีกครั้งนะคะ แล้วก็ แม้จะเป็นการเปิดให้บริการนะคะ ก็จะเป็นแค่เป็นบางเส้นทางเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ แต่ก็ยังเป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะทำให้ กับ การสายการบินเนี่ยมี มี ที่ดีขึ้นนะคะ มีแบบเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะ คือยังได้ใช้บริการบ้างนะคะ ดีกว่าไม่ได้ เปิดใช้บริการเลยนะคะ ก็อาจจะเสี่ยงล้มละลายได้นะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าได้เปิดนะคะทั้งหมด สายการบินทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีมาตรการนะคะควบคุมนะคะก็อาจจะเป็นงดการจำหน่าย แล้วก็ไม่อนุญาตให้รับประทานอาหารบนเครื่องนะคะแล้วก็มีจุดคัดกรองผู้โดยสารนะคะร่วมกับท่าอากาศยานค่ะก็ตรวจเช่นตรวจวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นเครื่อง นะคะถ้าเกิดว่า ผู้โดยสารเนี่ยมีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม ขึ้นไปนะคะหรือว่าไอจามเนี่ยจะต้องเฝ้าระวังนะคะสายการบินจะต้องปฏิเสธการเดินทางครั้งนั้นไปเลยนะคะแล้วก็การจำกัดการนำของขึ้นเครื่องนะคะเช่นอนุญาต ให้นำกระเป๋าถือนะคะหรือว่ากระเป๋าคอมพิวเตอร์เนี่ยหนักไม่เกินห้ากิโลขึ้นได้เพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ โดยจะต้องมีขนาดนะคะที่ระบุไว้อย่างเช่น สี่สิบ เซนติเมตรคูณกว้าง สามสิบ คูณลึก สิบ นะคะ ประมาณนี้นะคะส่วนสัมภาระอื่นที่ไม่เกิน เจ็ด กิโลนะคะสามารถโหลดลงท้องเครื่องได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แนะนำให้ผู้โดยสารเช็คอินด้วยตนเองนะคะผ่านเว็บหรือว่าโทรศัพท์นะคะ เพื่อลดการสัมผัสนะคะกับผู้โดยสารพนักงานแล้วก็ผู้โดยสารอื่นๆค่ะ ค่ะขอจบการให้ จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ